สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ By WinwinPool นะครับ มีลูกค้าหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาคุณปรีชา มีไฟใต้น้ำสแตนเลส กำลังวัตต์สูงๆแบบเลือกสีได้ มีรุ่นไหนบ้างนะครับแล้วก็เป็นหน้าสแตนเลสนะ งานแบบนี้นะครับ ใหม่ล่าสุดนะครับจากเจตต้า นะครับเป็นโคมไฟเปลี่ยนสีได้เลือกสีได้นะครับแบบ RGB และที่สำคัญใหม่ล่าสุดนะครับเป็นไฟแบบ DC นะครับ12 โวลต์นะครับ เจตต้ารุ่นนี้นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับงานสแตนเลสอย่างดีมากนะครับ หลายคนอาจจะเห็นนะครับ body แบบนี้คล้ายๆกับงานที่ทำในบ้านเรานะครับจริงๆแล้วมีความแตกต่างกันอยู่ในหลายส่วนด้วยกันนะครับงานดีๆแบบนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูรายละเอียดกันทีละจุดเลยนะครับสเปคต่างๆแล้วก็การต่อใช้งานนะครับ ทำกันยังไงเรามาดูเลยนะครับตัวนี้เป็นไฟ RGB นะครับ12 ดวงด้วยกันนะครับ12 ดวงดวงละ3 วัตต์นะครับ12 3 เป็น 36 เป็น RGB นะครับงานออกมาดีมากนะครับตัวนี้นะครับข้อดีนะครับสแตนเลสเป็นเกรดนะครับ316นะครับสแตนเลสเป็นเกรด316ถือว่าเป็นเกรดที่ดีที่สุดนะครับสำหรับงาน สระว่ายน้ำนะครับโอเคแน่นอนละเกรด316 ใช้กับสระระบบเกลือได้เป็นอย่างดีนะครับ เรามาดูการกันน้ำนะครับ fitting ต่างๆนะครับ IP68 แน่นอนนะครับแต่ว่าการกันน้ำทำมาดีกว่างานบ้านเราแน่นอนนะครับ โอเคนี่คือความสุดยอดของไฟตัวนี้นะครับ โอเค หน้าตาแบบนี้พิเศษนะครับ มากไปกว่านั้นก็คือ DC RGB DC นะครับต้องมีนะครับ สายเคเบิลนะครับ มาด้วยสีเส้นแบบนี้นะครับ RGB ก็คือ Red Green Blue นะครับโอเคมี มาให้เรียบร้อยนะฮะ มีบอกเรียบร้อยนะครับ Red Green Blue นะครับมีไฟจ่ายไฟบวกเข้าไปด้วยนะฮะโอเค สายไฟที่มาด้วยในชุดนะครับนี้นะครับมีความยาวนะครับพิเศษนะครับ โอเคตัวนี้ 4 เมตรด้วยกันนะ สายไฟชุดนี้นะ เบ้านะครับที่ใช้สำหรับฝังนะครับเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับแข็งแรงนะครับตัวนี้เราจะติดตั้งฝังที่พื้นนะครับแล้วก็ส่องนะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ เป็นน้ำตกนะครับหรืองานที่ต้องการโชว์ชิ้นงานด้านบนนะครับสวยๆแบบนี้กำลังวัตต์สูงๆแบบนี้นะครับส่องขึ้นไปได้สูงมากๆนะครับตัวนี้นะครับ RGB เลือกสีได้นะครับ หรือเราจะติดนะครับ ผนังสระว่ายน้ำนะครับ อย่างนี้ก็ทำได้นะครับโอเค ได้ทั้งพื้นทั้งผนังนะครับ ตัวนี้ข้อดีหน้าเรียบสแตนเลสหน้าเรียบและก็นะครับ ตัวเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ไม่ใหญ่มากกระทัดรัดนะครับ เวลาติดเข้าไปแล้วเนี่ยไม่เทอะทะโอ้ข้อดีเยอะมากนะครับ ตัวนี้ LED RGB Jesta นะครับ 36 วัตต์ 12 โวลต์ DC นะครับ 4 คอนะครับ โอเค มาดูสเปคนิดนึงนะ โอเค รหัสที่ใช้ในการสื่อสาร HUG 18501 LED RGB เลือกสีได้ Jesta 12 โวลต์ DC โอเคกำลังวัตต์ 36 วัตต์ สแตนเลสเกรด 316 การกันน้ำ IP68 ดีที่สุดนั่นเอง แล้วเรามาดูนะครับ คุณภาพดีๆแบบนี้สีจะเป็นยังไงวิธีการต่อนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูวิธีการต่อกันครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันใช้งานนะครับ วันนี้ผมเลือกใช้ตัว control นะครับ ชุดรีโมทคอนโทรลเป็นของ eMOOC นะครับ โมเดลนี้นะครับ เดี๋ยวเรา มาดูนะครับ โอเค รุ่นนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียงสายให้ถูกนะครับ Red Green Blue ตามที่เขียนไว้นะครับ ตัวนะครับ สีดำตัวนี้นะครับจะเป็นไฟบวกนะครับ เรียงสายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็น control รุ่นนี้นะครับ สามารถใช้ control 36 วัตต์ได้ 2 โคมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู แสงสีกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาดูแสงสีนะครับของไฟ RGB นะครับ Jesta ตัวนี้นะครับ 36 วัตต์นะ เราใช้รีโมทนะครับ เลือกนะครับ โอเค แสงสว่างมากนะครับตัวนี้ มีลูกเล่นหลายฟังก์ชันมากนะฮะ แสงสีสวยๆแบบนี้นะครับ เหมาะกับงานโชว์ด้วยนะครับ งาน น้ำตกงาน บ่อโชว์ต่างๆนะครับ ร้านอาหารนะครับ แต่ว่าที่สำคัญนะครับพวกนี้นะครับ ต้องอยู่ในน้ำเท่านั้นนะครับ ไฟ LED พวกนี้นะครับ ออกแบบมาเพื่อให้อยู่ในน้ำนะครับ สามารถเปิดข้างบนได้นะครับ ยาวนานติดต่อกันนะครับ ไม่เกิน 15 นาทีนะครับ ถ้าเกินนั้นก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะนั้นต้องติดในจุดที่น้ำท่วมถึงนะครับ โอเค จะติด ผนังหรือติดพื้นก็ได้นะครับ โอเคแสงสีสวยๆแบบนี้คุณภาพงานแบบนี้นะครับ RGB Jesta นะครับ36 วัตต์นะครับอย่าลืมโทรเข้ามาที่ WinwinPool ของเรานะครับสอบถามรายละเอียดนะครับแล้วก็สอบถามราคานะครับใหม่ล่าสุดตัวนี้ RGB 12 โวลต์ DC นะครับ4 คอนะครับ มีพร้อมให้บริการแล้วนะครับที่ WinwinPool ของเรานะ โอเคเรามาดูกล่องกันนิดนึงนะครับ ใช้รหัสตามนี้เลยนะฮะ ข้างกล่องระบุนะครับสเปคชัดเจนนะครับ